ทุกคนเราจะบอกว่ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน ดูสิ ปกติไม่เคยมานอนตรงนี้นะคะทุกคน แต่ว่าตั้งแต่มีเจ้าตัวนี้เข้ามาในบ้านนะคะทุกคน ไม่รู้ตัวแปลกปลอมตัวเนี้ยมันนอนเฝ้าทุกวันเลยทุกคน เขาคือตัวอะไรนะ มานอนเฝ้าน้องทุกวันเลยเนี่ย เผลอเปิดประตูแป๊บเดียวนะ ถึงตัวน้องเลยนะทุกคน หน้าตาแบบนี้เลย โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย เอ๊ะมันคือตัวอะไร ตัวอะไรเอ่ย ฮะ เนี่ยมานอนเฝ้าน้องเนี่ยเหรอ นอนเฝ้าหมีโคล่าเนี่ยเหรอคะ ฮะเนี่ยเหรอหมีโคล่าเหรอ โอ้ เฮ้ย พี่โทกะมานอนเฝ้าน้องเหรอลูกเหรอ โทกะคะ หญิงอีกเรียกก็ไม่คุยด้วยอีก โทกะ โทกะคะ ไม่สน นอนเฝ้าน้องอย่างเดียวเลยเหรอคะ อ๋อ